สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับแอดสาม
พี่ดู QRRA ยังเนี่ย QRRA
QRRA อะไร QRRA มีเพลงใหม่เหรอ
Special Happy We Day ไง
ฮะ จริงเหรอ
โอ้
โอ้ย
เสียชื่ออันหนึ่งหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยยังไม่ดูเลยดูเลยไหมล่ะ
เอาสิเอาสิ
อ้าว สวัสดีครับพวกเราFanHubLampangครับผมโหแบบผมพลาดไปได้ยังไงไม่รู้ QRRA เลยนะ
ใช่แล้ว
โอ้ ยก็คือว่าวันนี้เป็นคลิป reaction ของเพลง Happy We Day เขาเขียนว่า Sing Performance
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเหมือนกับว่าผมเห็นแบบแวบๆมาว่าแบบเหมือนเขาจะทำเป็นคลิปสั้นๆอ่ะคลิปสั้นๆแบบร้องทีละคนอะไรประมาณนี้เหมือนร้องกับกีตาร์เปล่าๆแบบอะคูสติกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยผมยังไม่ดูเลย
ผมนึกว่าคุณแอบ reaction ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยบ้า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  อย่างว่านะครับช่วงนี้เราแบบมีธุระปะปังเยอะนิดนึง <laughs> เอามาไหนๆก็มากันแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเพลงของน้องน้อง QRRA เนี่ยเขาทำเป็นเวอร์ชั่น Sing Performance เนี่ยจะเป็นยังไงน่าจะเน้นเรื่องการร้องนะแล้วทำให้ beat มันช้าลงด้วย feeling เป็นไงไปดูกันครับผม
อืม
มาแล้ว เหมือนแบบอยู่ที่บาร์
อืม
มีข้างหลังไม่ใช่บาร์หรอกมันเหมือนกับว่าเป็นร้านขายน้ำหอม
ชอบประโยคนี้จัง
หู
ตอนฟังทำให้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
เมื่อกี้แอบเห็นเครื่องดนตรีนะฮะ
คนบนโลกมีมากมาย
โหช้ากว่าที่คิดเยอะเลยครับ
คนในใจมีแค่เธอและเธอและเธอ Only you
เขาก็เน้นโอ้โห
แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น
โอ้
You
นิกกี้ร้องดีจัง
หนาวแค่ไหนหัวใจทำไม
อุ้ยเสียงเนื้อเสียงอะได้ยินชัดเลยอะ
อุ่น หัวใจไม่อยู่ ใจ หัวใจไปอยู่ในเธอ Yeah. Oh baby think about love. Oh baby happy happy we day special on the we day เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม
อ๋อ มีเครื่องสี
Yeah, yeah, yeah.
เนี่ยโอ้โห
ดับเบิลเบสด้วย
Happy happy we day every day
หูเคลือบทอง
ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah, yeah, yeah. ทุกที ที่ต้องไกล ที่ต้องไกลยิ่งทำให้ I'm missing
โอ้โหพี่ชัญญา
ทุกล ม ทุกลมที่หายใจ
ก็สวยเนาะ
มีแต่ you
ถ้าพี่ฟิวอยู่ตรงนี้น่าตายแล้วนะฮะ
เฮ้ยแอดฟิลน่าจะอยู่กับเรา
รักคือลมหายใจ มองไม่เห็นแต่รู้กันว่ามันมีอยู่นะ
ไอ้ยา
โลกที่สร้างเธอขึ้นมา
เออน่าสนใจน่าสนใจ
เป็นของธรรมดาที่น่ารักที่สุด Only you แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น You
อืม
หนาวแค่ไหนหัวใจจะไม่อ่อนหัวใจไม่อยู่ในใจ
อือหือ
หัวใจไปอยู่ในเธอ
โอ้โห
Oh baby think about love. Oh baby happy happy we day special every day เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah. Happy happy we day every day
โอ้โห เพราะมาก
ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah. ทุกทีที่ต้องไกลยิ่งทำให้ I'm missing you ทุกลมที่หายใจมีแต่ you
โอ้โห
you
lead vocal ของเรานะฮะ
I said I wanna be loved. I said I wanna be loved. I said I wanna be your baby.
โอ้โห โอ้โห
แค่เพราะเธอเป็นที่ที่เดียวที่ฉันพร้อมจะทิ้งใจ ไม่คุยอะไรก็รู้กันลาลาลา
โอ้โห
ลาจะไม่ต้องทำอะไรลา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 แค่เธอใส่ใจก็พอลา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  Yeah, I love you every day. Oh baby, happy happy we day special every day. เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah. Happy happy we day every day. ก็ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah. ทุกที
อืม
ที่ต้องไกลยิ่งทำให้ I'm missing you ทุกลมที่หายใจมีแต่ you you are.
อืม ส่งคุณค่า
กินกันไม่ลงจริง
โอ้โหแต่ละคนคือแบบ อืมอันนี้เป็นบทพิสูจน์เลยนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นนิวีราของ BNK หรือว่าคาร่านะฮะก็คือมีความสามารถสูงมากจริงๆ
ใช่
นะครับแต่ละคนคือแบบนะ
จริง
คือแบบกินกันไม่ลงจริงอย่างที่ว่าเลยคือเข้าใจแล้วทำไมเขาต้องบอกเป็น Sing Performance เพราะว่าเนื้อเสียงของ member แต่ละคนออกมาชัด ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันช้าไปไหม เพราะเพลงต้นฉบับมันจะค่อนข้างมีจังหวะที่สนุกเนาะแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันตั้งใจจะให้เราอ่ะได้ฟังเสียงเนื้อเสียงของ member ชัดทุกคนเลย น้องนิวกับพี่ป๊อปนี่คือเป็นโทนที่เป็น main vocal ก็คือทรงไว้ แล้วก็จะมีนิกกี้กับไปย่าที่แบบว่าจะแบบเน้นความหวือหวา มีลูกเล่นแล้วก็แบบมี emotional สูงหน่อย ส่วน lead vocal อย่างฟอนต์ก็คือแบบพอมาปุ๊บอะมันแบบ แบบเราฟังไปแบบมันมีท่อนที่แบบว่าเป็นหูเคลือบทองเยอะมากอะ โหถ้าแอดสามไม่มาผมอาจลืมไปเลยเนี่ยไม่ได้ฟังเนี่ย
ว้า
เฮ้ยบ้าบอล้อเล่นดูอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นน้องๆ QRRA เนี่ยดูอยู่แล้วแหม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีครีเอทีฟหรืออะไรที่แบบว่ามาแบบคิดคอนเซปต์ให้น้องๆได้ทำคลิปพิเศษพิเศษให้เราดูกันอย่างเงี้ยแล้วมันได้นำเสนอถึงความสามารถของน้องๆด้วยนะ เพราะว่าแบบมันไม่ได้ทำเวอร์ชันพิเศษให้เราได้ดูกันบ่อยๆหรอกเพลงก่อนๆหน้านี้ อันนี้ก็แบบเป็นอันที่ดีมากเลยนะครับทำให้ได้เห็นศักยภาพของน้องๆนะคนอื่นๆก็จะได้รู้ว่าน้องๆอ่ะสามารถร้องเพลงแล้วก็แบบว่าอะไรให้เยอะแยะเลยประทับใจมากครับตบมือ โอเคก็ถ้ามี special คลิปอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูว่าน่าจะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้ไหมนะ
เฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
แต่ยังไงก็ฝากติดตาม MV ของน้องๆนะรวมถึงคลิปนี้แล้วก็เห็นมีคลิปที่เป็นอย่างที่พูดไปก็คือเป็นคลิปที่แบบเหมือนร้องคนเดียว
อ๋อแบบ
เราร้องโซโล่เลยแต่ว่าร้องกับกีตาร์โปร่งอันนี้เป็นเครื่องสายใช่ไหมฮะเป็นเครื่องสายเป็น double bass เป็นอะไรเงี้ย จะมีแบบที่ร้องกับกีตาร์โปร่งอันนั้นก็เพราะอีกแบบนะ ผมฟังมานิดๆหน่อยๆโอเคยังไงก็ถ้ามีความเห็นอะไรก็สามารถพูดคุยกับเราได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ลงไว้แล้วก็สามารถที่จะ
อืม Subscribe ครับผม
กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วย
กดกระดิ่งครับผม
กิ้งเอาไว้นะครับผมแล้วก็พูดคุยกับเราทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น
Facebook ครับ
แล้วก็ X นะครับผม ก็ได้ reaction กันไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เย้